สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งผมนาโซลาเซลครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม อีกเช่นเคยนะครับผมเจอผมก็เจอเกี่ยวกับการเจาะบ่อบาดาลนะครับผมวันนี้ก็วันที่ 9 นะครับผม พฤศจิกายน 2515 นะครับผมวันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมวันนี้อยู่นะครับผมรายล้อมด้วยภูเขานะครับสูงเลยทีเดียวนะครับผมอยู่บนยอดเขาสูงนะครับผมวันนี้ผมเดินทางมาขุดเจาะน้ำบาดาลให้กับทาง FC นะครับผม บ่อนี้เจาะเสร็จสรรพไปที่เรียบร้อยแล้วอยู่ในความลึกอยู่ที่ 170 เมตรนะครับผม อีกเช่นเคยนะครับผมไปตรงไหนก็ไม่มีใครทำนะครับผมเหมือนกันอย่างที่นี่นะครับผม ช่างที่ไหนก็ไม่กล้าขึ้นมาเจาะละนอกจากคนบ้าอย่างผมนะครับผมสูงมากนะครับผมเดินทางขึ้นมานะต้องใช้โฟร์วีลรถจิ๊บนะครับผมใช้แมคโครนำรถเจาะขึ้นมานะครับผมเนี่ยใช้รถ สามเพลานะครับผมก็จะนำรถแอร์ของเราขึ้นมานะครับผมรถธรรมดาอย่างเราไม่สามารถเดินขึ้นมาได้นะครับผมเพราะว่าสูงมากนะแล้วทางยากนะครับผม สูงนะครับผมเดี๋ยวให้ดูต่างระดับนู้นนะครับด้านล่างนะครับผม เป็นลำธารนะครับ ตรงนี้เป็นยอดเขานะเจ้าของจะมาปลูกทุเรียน แล้วอยากจะขุดเจาะน้ำบาดาลไว้ใช้ยามหน้าแล้งนะครับผม อันนี้ก็เป็นนะครับผมผู้ว่าจ้างนะครับผมแกมาปลูกทุเรียนอยู่ด้านบนนะครับผม หาช่างมาขุดเจาะที่ไหนก็ไม่มีใครมาให้นะครับผมเลยมาตกลงที่ผมคนบ้าอย่างผมนะครับผมเดินทางมาขุดเจาะให้นะครับผมแล้วได้น้ำนะครับผมชาวบ้านเขาบอกว่ามันจะบ้าหรือเปล่ามาขุดเจาะบนเขาจะมีน้ำได้ไงนะครับผมเพราะว่ามันอยู่บนพื้นที่ภูเขาสูงเลยนะครับผมแต่ผมก็ทำให้เห็นอีกแล้วว่านะครับผมอยู่ตรงไหนก็ได้ในพื้นที่ของประเทศไทยนะครับผมมีน้ำหมดถ้าเรามีความพยายามนะครับผมอย่างนี้ผมขุดเจาะลงไปอยู่ในความลึกอยู่ที่170 เมตรนะครับผมอัตราน้ำที่ได้จะได้อยู่ราวๆ3คิวถึง4คิวต่อชั่วโมงนะครับผมก็ถือว่าเพียงพอนะครับผมถึงไม่เพียงพอก็มีไว้สำรองตอนไม่มีนะครับผม อย่างนี้แกก็ได้ติดตั้งแผ่นโซล่าเซลล์ด้วยเลยนะครับผมนี่เราก็เตรียมไม่เบ็ดเสร็จแล้วเราจะเปิดน้ำบาดาลพักบ่อนี้ไว้นะครับผมแล้วยังไม่จบนะครับผมเราจะดูดจากบ่อนี้นะครับผมส่งไปไว้บ่อด้านนู้นนะที่เห็นยอดไผ่ไกลๆตรงนู้นนะระยะทางประมาณ500 เมตรโดยใช้โซล่าเซลล์เหมือนกันนะครับผมเดิน main ไป2 นิ้วนะครับผมตรงนี้นะท่อ main PE นะครับผม เดิน main ไปนะครับผมเพราะว่าจุดประสงค์หลักของแกเนี่ยแกจะปล่อยจากที่สูงลงมาเลยตรงนี้ก็จะปลูกเป็นทุเรียนแกจะอัดสปริงเกอร์เลยนะครับผม ซึ่งหลายๆคนนะสงสัยว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่าโซล่าเซลล์นะครับผมตอนนี้เราได้ทำการ test ดูดจากตรงนี้ไปแล้วนะหย่อนปั๊มไปแล้วนะครับผมแล้วเดิน main 2 นิ้วเดินท่อ2 นิ้วไประยะทาง 400-500 เมตรอยู่ตรงนู้นนะปรากฏว่าไปถึงนะครับผมโดยไม่ต้องพัก airway นะครับผมยิ่งถ้ามี airway ยิ่งจะไปดีนะครับผมอันนี้ก็คือการลองเบื้องต้นนะเดี๋ยวพาไปรู้จักกับเจ้าของแกหน่อยว่านะครับผมทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์บ้าบอนะครับผมสมคำเล่าลือหรือเปล่านะครับผม สู้ไม่มีถอยนะครับผมรับประกันเลยใครจ้างผมได้น้ำแน่นอนผมไม่หนีท่านนะครับผม อันนี้ก็คือผู้ว่าจ้างผมทั้งสองคนรูปหล่ออยู่ตรงนี้นะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อยู่ที่ไหนครับผม
อยู่ที่อำเภอพิปูนครับ
ชื่นใจไหมวันนี้เห็นน้ำ
ชื่นใจครับ
เล่าเขาหน่อยทีมงานผมบ้าไหม
สุดยอดครับสุดยอด
นะ
สุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้ว
ทั้งหนึ่งทั้งสองก็
หนึ่งในประเทศไทยแล้ว
ผ่านมาแล้ว
หนึ่งในประเทศไทย
ใช่
ไม่มีใครขึ้นมาแล้ว
ไม่มีใครขึ้นมาแล้ว
<laughs> พี่แก
เยี่ยม
บอกไม่มีอันนี้ได้น้ำยังพี่เล่าเขาหน่อยได้น้ำยัง
ได้แล้วครับได้แล้ว170 เมตร
170 เมตรได้น้ำแล้วเนาะ
ครับผม
คราวนี้เราก็จะติดตั้งแผ่นโซล่าร์เซลล์แบบนี้นะพี่เนาะ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวเล่ารายละเอียดทั้งนี้หน่อย บอกเขาตรงๆเลยช่างอำนาจโซล่าร์เซลล์ใจถึงไหม
ใจถึงครับใจถึงสุดยอดเลยครับ
ใจถึง
หาไม่ได้แล้ว
เจ้า หาไม่ได้แล้วก็มาเจอพอดีเลยเจ้าของก็ใจถึงพอดี
<laughs> หาไม่ได้แล้ว บ้าเจอบ้าพอดี <laughs> โอเคขอบคุณพี่มากครับผม
ว่าแต่ว่าเจอพอดี ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ หลังจากนี้เราก็จะนำก้านขึ้นนะครับผม สำหรับลูกค้าหรือ FC คนไหนนะครับผมอยากจะขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับผมอยากจะจ้างผมอันดับแรกเลยต้องมัดจำนะครับผมไม่มัดจำผมไม่ไปนะครับผม อันดับ2ค่าเจาะบาดาลผมค่าแรงสูงนิดแต่ผมรับประกันเลยท่านจะได้งานที่คุณภาพ นะครับและท่านจะได้การทำงานที่จริงใจจากผมไปนะครับผมรับประกันเรื่องนี้เลย น้ำน้อยน้ำไม่มีน้ำไม่ดีผมก็ไม่คิดตังค์คุยถูกใจผมก็เจาะฟรีนะครับผมหลายๆอย่างนะครับผมเดี๋ยวพาชมบรรยากาศหน่อยนะ FC นะอันนี้อยู่อำเภอพิปูนนะครับผมตรงที่ผมจอดอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าแหล่งน้ำที่สะอาดที่สุดในโลกในที่เห็นอยู่ตรงนู้นนะครับผมแล้วเดี๋ยวซูมไปดูใกล้หน่อย ตรงนั้นนะครับผมเป็นลำธารที่น้ำบาดาลในน้ำจากเขาที่เขาวินิจฉัยมาแล้วว่าสะอาดที่สุดในประเทศไทยนะครับคือแหล่งคือต้นน้ำตาปีนะครับที่ผมมาอยู่ตรงนี้นะผมอยู่ยอดเขาสูงเลยนะครับผมเนี่ยให้ดูบรรยากาศนะ FC ถือว่าพา FC มาเที่ยวด้วยนะครับผมวันนี้บรรยากาศดีมากบนยอดเขานะครับผม สำหรับใครอยากจะขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับผม0630075148นะครับผมสโลแกนผมก็คือไม่ได้น้ำผมไม่คิดตังค์ท่านนะครับผมสวัสดีครับผม